ฮัลโหลสวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง The Rich Crypto นะครับ ในวันที่ สิบเก้า มิถุนายนนะครับ ก็เป็นไปตามที่คิดว่าตลาดยังไม่ได้ไปไหนไกลนะครับ บวกกับดอลลาร์เริ่มมีสัญญาณกลับตัวขึ้นมาบ้างเล็กน้อยแล้วนะครับ ก็เลยอาจจะทำให้ตลาดหลาย ๆ ตัวเนี่ยยังคงที่หรือน่าเบื่อกันไปเลยละกันนะครับ ก็ใครจะไปเข้าแคมป์ช่วงนี้ก็ไปเที่ยวก่อนได้เลยนะครับอ่ะข่าวแรกนะครับต้องบอกว่าเป็นข่าวของอีลอน มัสก์นะครับ เขามาบอกว่าเหรียญไหนหรือใครที่เป็นบอทหรือเป็น scam เนี่ยเขาจะแบนนะครับ ก็เขาบอกว่าเนี่ย this sure look like a scam crypto account นะครับ if so it will suspend ก็คือเขาก็จะปิดไปนะครับ โดยที่ต่อให้คุณจะเป็นคนที่จ่ายเงินเพื่อให้ได้ account ที่เป็น verify ก็ตามนะครับ เขาก็จะแบนนะครับ เออ ซึ่งไอตัวเนี้ยน่าจะโดนไปแล้วไอเหรียญบ๊อบเนี่ยนะครับ ก็เขาบอกว่ามันดูแล้วมันเหมือน scam เลยนะครับ ก็เลยจัดการให้ซะหนึ่งดอกนะครับ มาต่อกันที่คาร์ดาโนนะครับ ลุงชาวของเราบอกเฮ้ย ฉันเห็นเอเลี่ยน ยู เอฟ โอ อ่ะ ฉันขอไปออกตามหาก่อนนะครับ ก่อนหน้านี้มึงก็ไปขี่อูฐนะครับ ตอนนี้มึงมาตามหา ยู เอฟ โอ อีกทีหนึ่งแล้วนะครับ ดังนั้นก็ ไม่ต้องพูดถึงเนาะว่าราคาจะไปไหน แถมเขาบอกว่าเขาเป็นคนสนับสนุนงบประมาณในการออกตามล่าหา ยู เอฟ โอ ของเขาด้วยนะครับ อีก หนึ่งจุดห้า million มึงเอาเงินกูไปใช่ไหม เนี่ย Galileo Project นะครับ ก็ อืมกดกระบาลนะครับ เออ เหรียญแม่งคงไม่ได้เกิดแล้วแหละ ดูทรงเนี่ยนะครับ อ่ะ ต่อมานะครับ ในฝั่งของ Ethereum บอกว่ากำลังจะมี Can Come Upgrade นะครับ ซึ่งอาจจะทำให้ Arbitrum Optimism นะครับ Profit Massively ก็คืออาจจะแบบมียอดกำไรกลับมาดีขึ้นหรืออะไรประมาณนี้เนาะ ก็เหมือนกับผมว่าทางฝั่ง Ethereum เนี่ยเขาก็มีช่วยนะครับ ช่วยเหรียญโปรเจกต์พวกที่อยู่ในในฝั่งของ Ethereum เนี่ยอยู่เรื่อยๆนะ อย่างก่อนหน้านี้ตอนชิบะมีปัญหาใช่ไหม เขาก็บริจาคเงินให้ชิบะใช่ปะเออ แล้วพอชิบะกลับมาได้เขาบอกอ่ะคืนเงินให้เรียบร้อยก็เหมือนแบบเอ๊ะยังไงอัดยายซื้อหนมยายหรือเปล่าอ่ะดังนั้นในรอบนี้ก็เหมือนกันครับ ก็ Ethereum บอกเอ้ยเดี๋ยวฉันจะมีการช่วยอัปเกรดนะไอ้สองเหรียญนี้นะ มันก็อาจจะมีโอกาสที่มันจะเด้งขึ้นมาได้เหมือนกันนะครับ ซึ่งตอนนี้ถ้าดูสัญญาณจาก เอ อาร์ บี เนี่ย ผมว่ามันเริ่มกลับตัวขึ้นมาแล้ว แล้วมันกำลังจะทำ Head and Shoulder Reverse เนาะเพื่อกลับตัวขึ้นนะครับ ก็อาจจะ เหน็บเหน็บไว้แค่หน่อยแล้วกันนะครับ เผื่อฟลุกนะครับ ที่มันอาจจะเด้งขึ้นมาได้ แต่ว่าถ้าไปไม่ผ่าน หนึ่งจุดหนึ่ง ก็เผ่นก่อนแล้วกันนะครับอ่ะมาที่ บี เอ็น บี นะครับ บี เอ็น บี เนี่ยก็บอกว่า เอ้ย มันเกิด fresh increase possible แล้วที่จะวิ่งมาที่ หนึ่งร้อย เอส เอ็ม เอ นะครับ ก็ตอนนี้ถ้าเราสังเกตเนี่ย มันเป็นเทรนขาลงแล้วมันก็ค่อยๆยกขึ้นมานะครับ แต่ว่าจะตุบลงมาที่ สองยี่ใหม่ไหม หรือจะวิ่งกลับขึ้นมาหาเส้น เอส เอ็ม เอ ก่อนแล้วค่อยลง อันนี้ก็อีกเรื่องหนึ่ง แต่ถ้าตอนนี้เราเห็นนะ ตรงนี้เราจะเห็นว่าลักษณะของมันเนี่ย ดูเหมือนจะทำ one two three reversal หรืออาจจะมองเป็น อ่า double bottom ก็ได้นะ ตรงเนี้ยดูลักษณะคล้ายๆนะครับ ก็อาจจะมีโอกาสที่เบรกแนวต้านนะครับ โซนบริเวณ สองร้อยห้าสิบสี่ ห้าสิบห้า แถวๆนี้ แล้วถ้ายืนไหวน่าจะเป็นการปั๊มกลับขึ้นไปนะครับ เออ ก็ยังมีลุ้นเนาะ แล้วเขาก็เอาเหรียญมาให้เราขุดด้วย บี เอ็น บี อีกแล้ว ดังนั้นมันก็ไม่น่าจะหลุดลงไปได้ง่ายๆนะ อันนี้แอบมองแบบเข้าข้างส่วนตัวแล้วกันเนาะ เออ สองยี่ยังเป็นแนวรับที่สำคัญอยู่นะครับ ส่วนแนวต้านก็คือ สองห้าห้า สองหกศูนย์ เนี่ยเบรกได้น่าจะไปต่อนะครับ กลับตัวขึ้น Ethereum นะครับ เขาก็บอกว่าเริ่มเห็นสัญญาณ bullish มาแล้วนะครับ แต่ว่ายังไงก็ตามต้องผ่าน หนึ่งเจ็ดแปดศูนย์ ที่เมื่อวานนี้ผมให้ไว้นะครับ ถ้าผ่านไม่ได้ก็ยังไม่ได้ไปไหนนะครับ อ่ะ ตลาดคริปโตวันนี้นะครับ อ่ะ เรามาดูในส่วนของ Time Frame Day นะ จะเห็นได้ว่ามีแค่บางตัวนะ อย่าง Maker Plum Pol นะ A-Star Ant Stack นะครับ Eglo ที่ยังกลับตัวขึ้นมาได้นะครับ ส่วนตัวอื่นๆเนี่ยก็ยังดูทรงๆนิ่ง เขาเรียกว่าอะไร ยังไม่ถึงรอบมันหรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับ เดี๋ยววันนี้เราก็มาดูกันนะว่าตัวไหนที่น่าสนใจนะครับ หรือน่าเก็บแล้วกันเนาะ เออ แล้วก็อ่ะมาดูกันก่อนเลยที่ดอลลาร์นะครับ ดอลลาร์สหรัฐวันนี้จะเห็นได้ว่ามันมีความพยายามที่จะ rebound กลับขึ้นมาอยู่ในกรอบนะครับ กรอบขาลงที่เราเคยดูกันนะครับ มันแตะแตะแล้วมันก็โพะหลุดลงไป ดังนั้นจุดนี้มันเหมือนเป็นการจุด retest ขึ้นมาที่เส้น อี เอ็ม เอ ยี่สิบ นะครับ หนึ่งร้อยสองจุดห้าเก้า ถ้ากลับขึ้นมายืนอยู่ในกรอบเหลืองได้ก็อาจจะค่อยๆไต่กลับขึ้นมาที่ หนึ่งร้อยสาม และ หนึ่งร้อยห้า หนึ่งร้อยสามจุดห้า ตามลำดับละกันนะครับ มาต่อที่ฝั่งของทองคำวันนี้นะครับ ก็ยังสัญญาณที่ดูไม่ค่อยดีนะ พอเรามาดูใน time frame week เนี่ยนะครับ อ่ะจะเห็นได้ว่ามันขึ้นมาลง retest ขึ้นมาลง retest นะครับ แต่ว่ายังเบรกออกจากกรอบแนวต้านในนี้ไม่ได้ แล้วก็เปิดสัญญาณแท่งกลับตัวขึ้นมา แต่โดน reject ดันกลับลงมานะครับ ก็ยังไม่สวยเท่าไหร่ Time frame day นะครับ ถ้าไม่ได้คิดอะไรเยอะ ตรงนี้เราอาจจะเห็นมี head and shoulder ซ่อนอยู่ เห็นปะมาดูมุมนี้ เนี่ยไหลหัวไหลนะครับถ้าหลุดใต้หนึ่งเก้าสองห้าน่าจะไหลนะก็ระวังกันนิดนึงแล้วกันนะครับ ทีนี้ อีกส่วนหนึ่งนะครับสำหรับทองคำเนี่ย ถ้าเราดูจาก time frame day เนี่ย reject มาแท่งนี้ลากลงนะครับ ดังนั้นตอนนี้นะครับทองคำทำได้อย่างเดียวคือต้องหนีออกจากกรอบแนวต้านนะครับที่ กดลงมาตรงนี้นะครับหรือเส้น เนี้ยนะครับโซนประมาณหนึ่งเก้าเจ็ดศูนย์ขึ้นไปนะครับถึงจะเป็นการเปลี่ยนเทรนด์เนาะแต่ถ้าหลุดลงมานะครับ แล้วเกิดสัญญาณ lower low นะครับ ก็ต้องมาดูว่าเส้นแนวรับเส้นนี้จะเอาอยู่หรือเปล่าที่หนึ่งเก้าสองสามนะครับตอนนี้โดนทุบลงมาคือมันปั๊มขึ้นมาแบบนี้เราดูในสี่ชั่วโมงมันก็ลักษณะเหมือนอยากจะไปต่อ แต่ มันจะไปต่อได้หรือเปล่าก็ยังไม่รู้เพราะว่ามันเป็น parallel channel ขาลงนั่นเองนะครับ อ่า ดังนั้นตอนนี้เรามาดูในส่วนของโซนที่มันจะเป็นโซนกลับตัวได้โซนแรกก็คือหนึ่งเก้าห้าหนึ่งหลุดลงไปแล้วเรียบร้อยนะครับโซนที่สองนะครับก็คือโซนหนึ่งเก้าสี่หกซึ่งอาจจะลงมา retest ได้ไหมก็มีความเป็นไปได้อยู่ เนาะอ่ะส่วนโซนสุดท้ายนะครับหนึ่งเก้าสี่หนึ่งถ้าหลุดใต้นี้ไปนะครับก็ลงมาเจอกันข้างล่างที่หนึ่งเก้าสองห้าแล้วกันนะครับว่าจะรับอยู่ไหมนะครับ มาในส่วนของ เอส แอนด์ พี เนาะเมื่อวานนี้ที่บอกกันไปว่ามันน่าจะกำลังลงเห็นปะ มันก็เริ่มลงมาแล้วนะ NASDAQ ก็เหมือนกันนะดังนั้นมันเจอกันข้างล่างนะครับ อ่ะ อ๋อไม่ไม่ใช่คอนโด <laughs> ไม่ไม่ต้องมาหาผม <laughs> โอเคก็ total market cap นะครับตอนนี้จะเห็นได้ว่า ราคาเนี่ยมีการตรึงเอาไว้อยู่ในโซน หนึ่งจุดศูนย์สาม ถึง หนึ่งจุดศูนย์สี่ นะครับกรณีที่เบรก หนึ่งจุดศูนย์สี่ ได้น่าจะมีโอกาสที่จะขึ้นต่อละกันเนาะ ส่วนถ้าหลุด หนึ่งจุดศูนย์สาม ไปก็ลงมาเจอกันที่ หนึ่งจุดศูนย์สอง ตาม step แนวรับเส้นเขียวและเส้นฟ้านี้นะครับ มาต่อกันที่ ยู เอส ดี ที นะครับสัญญาณตอนนี้ก็เริ่มมีแรงซื้อเข้ามามากกว่าแรงขายนะครับแต่ก็อย่าเพิ่งไว้วางใจมันอาจจะมีแบบเส้นกระตุกแบบอยู่ดีๆแบบ ไปจี้เอวแล้วอยู่ดีมันกระตุกพุ่งปั๊วขึ้นไปข้างบนก่อนที่จะลงก็ได้เหมือนกัน เนาะตอนนี้ถ้าดูจาก อาร์ เอส ไอ นะครับดูจาก downtrend ตรงนี้เราก็ยังเห็นว่ามันยังมีแรงทุบออกมาอยู่เรื่อยๆยังเบรก แปดจุดหนึ่ง ไม่ได้ก็สาปแช่งให้มันลงไปข้างล่างต่อไปเรื่อยๆแล้วกันนะครับ มาที่ Bitcoin Dominance นะครับวันนี้จะเห็นได้ว่ามีความพยายามที่จะยืนอยู่ด้านบนตรงนี้นะครับเพื่อลุ้นไปต่อเนาะ สี่สิบเก้าจุดหก อย่าหลุดนะ Bitcoin จะขึ้นเดี่ยวฉายเดี่ยวนะครับอ่ามาดูตรงนี้นะครับเราจะเห็นได้ว่า เส้นที่ผมตีไว้เนาะตรงนี้คือ Double Bottom ถูกไหม Double Bottom แต่ที่มันยังไม่บินขึ้นมาแค่ทีเดียวคือเส้นขวางเส้นนี้นะครับ มันยังสกัดดาวรุ่งเราอยู่นิดนึงบวกกับโลเก่าของเมื่อปี สองพันสิบแปด เนี่ย นะครับ มันก็ยังสกัดดาวรุ่งเราอยู่เช่นกัน ดังนั้นเนี่ย จะหนีไปได้ผมว่าต้องยืนสักห้าสิบเนาะห้าสิบขึ้นไปเนี่ยถึงจะแบบ บินขึ้นใหม่ แต่บินขึ้นไปเนี่ยก็ยังมีแนวต้าน ห้าสิบสองจุดห้า นะครับ แล้วก็เป้าที่เราให้ไว้คือโซน ห้าสิบหกเปอร์เซ็นต์ เนี่ย ก็ยังเป็นเป้าที่ เราเฝ้ารอ <laughs> นะครับ แต่ อย่าลืมนะ บิตคอยขึ้นตัวเดียว เอาคอยนี่เลือดแห้งเลยนะ เออ เหมือนแบบบริจาคเลือดแบบ หมดตัวตัวแห้งอะนะครับ ประมาณนั้นเลยเหมือนโดนซอมบี้ดูดเลือดอ่ะ เออ โดนแดคูล่าดูดเลือดแล้วตัวจะแบบฟีบๆแห้งๆหน่อยนะครับ ก็ อาจจะเป็นแบบนั้นได้นะครับสำหรับเอาคอยก็ เตรียมตัวกันดีๆแล้วกันนะครับ อ่ะ มาในส่วนของ Bitcoin วันนี้นะครับ ก็ยังอยู่ในกรอบเดิมเพียงแต่สัญญาณเนี่ยใน time frame มันน่ะแม่งเขียวๆอยู่ตรงนี้เห็นปะ ถ้าแม่งตัดลงก็วิ่งลงข้างล่างลงนรกนะครับ แต่ถ้ามันไม่ตัดลงแล้วมันยกขึ้นได้เนี่ย น่าจะเป็นสัญญาณที่ดีนะครับ ที่ จะ เด้งชิ่งแล้วก็ขึ้นต่อแบบตอนนี้เห็นไหมขึ้นมาปุ๊บจะหลุดจะหลุดจะหลุดอ่ะเด้งชิ่งขึ้นต่ออะไรประมาณนี้นะครับ Time Frame Week นะครับ อ่า ก็ยังไม่ผ่านนะครับ ยังไม่ผ่านเส้นกดของเราเนาะ ต้องรอไปก่อน Time Frame Day นะครับ ย่อมาเรื่อยๆอ่ะ Day วันนี้ยังดูเขียว rebound กลับขึ้นมาเป็นแซนด์วิชเลยเห็นไหมเขียวแดงเขียวอ่ะเป็นแซนด์วิชนะครับ ก็อาจจะมีลุ้นที่จะขึ้นมาทดสอบโซนแนวต้านด้านบนนะครับอ่ะ Time Frame สี่ชั่วโมงเนาะ ตอนนี้เรามอง target ว่าน่าจะมีโอกาสมาได้ถึง สองหกหกสองหก จนถึง สองหกห้าศูนย์ ตรงนี้นะครับ ที่เป็นเส้น อี เอ็ม เอ สองเส้นที่สกัดดาวรุ่งเราอยู่ นะครับ ดังนั้นตรงนี้ก็ต้อง ดูว่าจะขึ้นมาถึงไหมนะครับ นี่โซน สองหกหกห้าศูนย์ นะครับ target ของ เราในเร็วๆนี้นะครับ ถ้าเบรกเอาไปได้ ก็จะเป็นสัญญาณกลับตัวพุ่งขึ้นไปข้างบน แต่ว่าตอนนี้ถ้าเรามามองภาพใหญ่มันคือสามเหลี่ยมเห็นปะ อ่ะ btc ขึ้นมา หนึ่ง สอง สาม ทำสามเหลี่ยม bullish pennant ถูกไหม pen นะครับ ก็คือเป็นรูปปากกา ปลายทางของปากกาอยู่ตรงไหน เนี่ยแม่ง sideway ได้อีกกี่วันนะเนี่ยยี่สิบ ยี่สิบเอ็ดเนี่ยเห็นปะ เออ อาจจะ sideway มาได้จนถึงยี่สิบสองตรงนี้เลย ถ้ามันแบบ ไม่ไปไหนนะ ก็วิ่งกรอบนี้นะครับ ปล่อยให้เอาคอยวิ่งกันไปก่อน แล้วเดี๋ยวพอเบรกตรงนี้ปุ๊บอาจจะปั๊มขึ้นต่อนะครับ เพราะถ้าดูทรงจากจุดนี้นะครับ ที่วิ่งขึ้นมา โอกาสที่เบรกได้แล้วไปต่อเนี่ยนะครับ ก็คืออาจจะมีโอกาสวิ่งกลับตัวมาแถวๆ สองหมื่นแปดพันห้าร้อย ด้านบนตรงนี้เลย นะครับ หรือเราจะมองเป้าคร่าวๆก็ได้ว่า เนี่ยแนวต้านเนี่ยของเดิมเนี่ยที่มันกดลงมาแค่นี้ นะครับ มันกดลงมาถึงตรงจุดนี้นะครับเราอาจจะมองเป้าแรกก่อนที่ประมาณโซน สองหมื่นเจ็ดพัน ถึง สองหมื่นเจ็ดพันหนึ่งร้อย แปดสิบ โดยประมาณนะครับถ้าไม่ผ่านมันก็อาจจะลงมา retest ฐานตรงนี้สามเหลี่ยมแล้วค่อยปั๊มกลับขึ้นไปก็ได้ เออ อ่ะ มาต่อใน btc ไปแล้วก็ Ethereum ต่อนะครับ Ethereum ที่ผมมอง เส้นนี้มันมาจากไหนวะเนี่ยอ่า ลบทิ้งไปเลยนะครับไม่ใช้แล้ว อ่ะ เช่น downtrend นะครับยังอยู่ใน downtrend แต่ว่าไม่หลุดลงไปข้างล่างดังนั้น ก็มีโอกาสที่จะขึ้นมาทดสอบแนวต้านด้านบนเนาะตอนนี้ที่เห็นก็คือเนี่ยโซนหนึ่งเจ็ดเจ็ด หนึ่งเจ็ดแปดนะครับ แล้วก็ หนึ่งพันแปดร้อย จนถึง หนึ่งพันแปดร้อยสี่สิบ นะครับที่จะเป็นแนวต้านสำคัญพอผ่านหนึ่งแปดได้ก็จะมาที่โซน หนึ่งพันเก้าร้อย ตรงนี้เนาะ เออดังนั้นก็ อย่าเขาเรียกว่าอะไรนะ ถ้าเบรกตรงนี้ยังไม่ได้ก็อย่าเพิ่งเปิด long นะครับแต่ถ้าเบรกเอาไปได้ก็ค่อยว่ากัน แล้วก็ในส่วนของ time frame สี่ชั่วโมงนะครับ เราจะยังเห็นว่าตรงนี้มันเหมือนกับ sideway เสร็จมัน drop ลงมาแล้วก็กลับขึ้นมาใหม่แล้วก็ลงมาแบบนี้ มันก็ดูทรงออกจะคล้ายๆกับ Head and Shoulder เห็นปะ ดังนั้นถ้าเกิดว่ากลับมาเบรกแนวต้านหนึ่งเจ็ด หนึ่งเจ็ดเจ็ดศูนย์ได้น่าจะเป็นโอกาสในการทำ Reverse Head and Shoulder แล้วกลับตัวขึ้นก็ได้นะครับ มาต่อกันที่ บี เอ็น บี นะครับ จะเห็นได้ว่าไอ้กรอบสามเหลี่ยมตรงนี้มันเบรกได้แล้วแหละเห็นปะ เราแอบมองเข้าข้างเป็น Reverse Head and Shoulder อยู่นะครับแต่ว่าพอขึ้นไปปุ๊บ ไม่ผ่าน High เดิม <laughs> ก็มาทำสามเหลี่ยมตรงนี้ต่ออีกหนึ่งครั้งนะครับอ่าดังนั้นตอนนี้มันอยู่ในกรอบสามเหลี่ยมประมาณนี้นะครับ ก็ต้องลุ้นให้ยืนเหนือสองร้อยห้าสิบขึ้นไปนะครับถ้าจะกลับตัวขึ้น แล้วก็จะเป็นการทำ Double Bottom ที่สมบูรณ์ด้วยนะครับเพื่อที่จะขึ้นต่อ แต่ถ้าเกิดว่าหลุดตรงนี้ลงมานะครับมีแนวรับอยู่ที่โซนสองร้อยสามสิบเก้าจนถึงสองร้อยสี่สิบแล้วก็ลงมาอีกโซนหนึ่งก็จะเป็นโซนบริเวณสองร้อยสามสิบ สามร้อยสามสิบเอ็ดนะครับประมาณนี้ หลุดได้มากสุดก็อย่าให้เตินอย่าให้ต่ำกว่าสองยี่ก็พอ นะครับ สัญญาณสี่โมงเอ้ยสี่ชั่วโมงเนี่ยกำลังจะตัดขึ้นก็มีลุ้นว่าจะไปต่อ มาที่ด้าบ้างกูไปอวกาศแล้วนะครับตามหา ยู เอฟ โอ ไอ้เหี้ย กดกระบาลนะครับเจ้าของมึงว่างนะเหรียญมึงไม่พัฒนาแล้วเนาะเออก็ตามนั้นแหละนะครับเขาก็คงอยากจะ เป็นไวรัลของเราต่อไป <laughs> เออ ก็ขึ้นมาเสร็จนะครับ ค่อยๆไหลตามสูตรนะครับ ไหลไปเรื่อยๆนะครับ จนกว่ามันจะเลิกตามหา ยู เอฟ โอ มันถึงจะกลับมามั้งเนี่ยนะครับ เอด้านะครับ ก็อาจจะมีโอกาสขึ้น retest แนวต้านเส้นกดเส้นนี้เนาะอีกครั้งหนึ่งนะครับ มีเส้น อี เอ็ม เอ ขวางอยู่ที่ประมาณ สองหกสี่ห้า แล้วก็ สองหกแปดสอง นะครับ ถ้าด้าจะกลับมาด้าต้องยืนเหนือ สองพันเจ็ดร้อยสามสิบ ขึ้นไปให้ได้นะครับ ถึงจะกลับตัวขึ้น เออ เหนื่อยหน่อยนะครับ ใครถือเหรียญนี้ทำใจนะครับ หรือจะไปออกไปหา ยู เอฟ โอ กับเขาก็ได้นะ เผื่อเจอก่อนมันอะไรอย่างเงี้ย เออ อ่ะ มาที่ Maker นะครับ Maker มีการ rebound กลับขึ้นมาค่อนข้างเร็วนะครับ วันนี้กลับมายืนเหนือแนวต้านได้แล้วเห็นปะเออ แนวต้านนะครับ ขึ้นมายืนที่โซน เจ็ดร้อย เรียบร้อยแล้วนะครับ เบรกขึ้นมา เบรกขึ้นมา เบรกขึ้นมานะครับ ทีนี้โซนที่มันจะต้องยืนให้ไหวเนี่ยนะครับ ก็คือกรอบแนวต้านเช่นนี้ แถวแถวโซน หกร้อยเก้าสิบ กว่าๆนะครับ ถ้ารับเราไม่หลุด sideway แล้วก็ขึ้นต่อได้นะครับ ตรงนี้เราแอบมองว่ามันทำสัญญาณ double bottom เนาะ ก็มีโอกาสที่จะพักฐาน retest แล้วพุ่งขึ้นต่อได้นะครับ time frame สี่ชั่วโมงอาจจะติด overbought แล้วนะครับ คิดว่าก็ยังอาจจะต้องมีโอกาสที่จะย่อลงมาบ้างหรือเปล่าไม่รู้ แต่ว่าดูใน time frame day เป็นแท่งเขียวใหญ่อยู่ ก็ยังมีลุ้นนะครับที่จะไต่ราคากลับขึ้นไปนะครับ ที่แนวต้าน เจ็ดสองห้า ด้านบนนะครับ ต่อมานะครับ เรามาดูที่โพลกันบ้างเหรียญลูกของทางฝั่งโปกาดอทนะครับอ่ะโอ้โห อนาจใจอ่ะสี่ชั่วโมงนะครับ ขึ้นเสร็จลงแล้วนะครับ แบบนี้ไม่สวยเท่าไหร่เลย เปิดแท่ง rejection ขนาดนี้นะครับ เจอกันทัก สองพันแปด แล้วกันนะครับ ไปแน่โพสเข้าไม่ทันก็เรียบร้อยอ่ะมาที่ใบ Stack กันบ้างนะครับ Stack หลังจากที่เราเห็นว่า เอ้ย มันทำ downtrend ลงมาสักพักใหญ่ๆนะครับ มันทำ downtrend ลงมาพักใหญ่ ก็จะมีเส้นกดนะครับ ที่เกิดขึ้นอยู่หลายเส้นพอสมควร บวกกับจุดที่มันหลุดลงไปแล้วมัน rebound กลับขึ้นมา retest ตอนนี้ก็เริ่มเกิดสัญญาณกลับตัวตั้งแต่แท่งนี้ถึงตรงนี้นะครับ แล้วก็เกิดตรงนี้อีกครั้งหนึ่งนะครับ ขึ้นไปตอนนี้จะเห็นว่าแนวต้านอยู่ที่ประมาณ ศูนย์จุดหก ถ้าเบรก ศูนย์จุดหก ได้อันนี้มีโอกาสขึ้นต่อกลับตัวขึ้น แท่ง time frame day ถ้าดูจาก day เนี่ยมันไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ เพราะอะไร เพราะเราจะเห็นได้ว่าเส้นกดมันเนี่ยกำลังจะ cross ตัดลงทั้งนั้นเลยนะครับ ถ้ายังไม่รีบหนีกลับขึ้นมายืนเหนือ ศูนย์จุดหกหกห้า เนี่ยนะครับ ขึ้นไปเนี่ยอาจจะโดนลากลงนรกไปได้นะครับ เพราะว่าตรงนี้พอหลุดปุ๊บมีการ retest เส้น อี เอ็ม เอ สองร้อย กับ อี เอ็ม เอ ยี่สิบ อยู่นะครับ อาจจะขึ้นมา test ที่ เอ็ม เอ สองร้อย ที่ หกหนึ่งห้าศูนย์ ก่อนที่จะลงก็ได้นะครับ ก็เบรกไม่ได้อาจจะวิ่งลงต่อนะครับ มาที่ ฟลามิงโก้กันบ้างนะครับ เหรียญที่เคยปั่นขึ้นไปสักพักใหญ่ๆ แล้วก็ทิ้งเหวนรกลงมา ตอนนี้มันจะกลับมาปั่นใหม่หรือเปล่า เนี่ย เดี๋ยวให้ดูอดีตนะครับ ก็ปั่นขึ้นไปนะครับ แล้วก็ทิ้งดิ่งลงมาเรื่อยๆเลยนะครับ จากประมาณ หนึ่งจุดเท่าไหร่ไม่รู้เนี่ย หนึ่งจุดสองเจ็ด นะครับ ปัจจุบันราคาหายไปจนเหลือ ศูนย์จุดศูนย์หก เรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็ลงมาที่ bottom ที่ ศูนย์ จุดเท่าไหร่เนี่ย ศูนย์จุดศูนย์สี่ กว่าๆนะครับ ราคาตอนนี้ยังไม่เห็นสัญญาณกลับตัวใน week นะครับ ใน day ใน day เริ่มมี rebound ขึ้นมานะครับ อาจจะมีโอกาสวิ่งกลับไปทดสอบแถวๆหกหกเจ็ด ถ้าไม่ผ่านอาจจะลงต่อได้นะครับ ก็ต้องระวังนิดนึง ใน time frame สี่ ชั่วโมงนะครับ จะสังเกตได้ว่า อาร์ เอส ไอ ยกขึ้นเรื่อยๆเลยนะครับ แต่ว่ากราฟเนี่ยยังไม่ไปไหนสักเท่าไหร่นะครับ ยังอยู่ในกรอบตรงนี้เนาะ ดังนั้นต้องค่อยๆไต่เหนือแนวต้านขึ้นไปนะครับ ตอนนี้โดนเส้น อี เอ็ม เอ ห้าสิบ กดหัวไว้อยู่นะครับ ที่ หกศูนย์ห้า เนาะ ก็ถ้าเบรกได้มีโอกาสลุ้นกลับขึ้นไปที่ ศูนย์จุดหกห้า แล้วกันด้านบนตรงนี้ครับ ต่อมาสุดท้ายแล้วครับ ท้ายของวันนี้เรามาดูเหรียญอะไรดีนะครับ แตกไปแล้วอาโกไหม ก็ดูอ่ะซุยแล้วกัน รู้สึกว่าซุยตุยไม่ตุยนะครับ ตุยไม่ตุยแล้วอ่ะสำหรับซุยนะครับ ตอนนี้เริ่มเห็นสัญญาณ rebound กลับตัวขึ้นมา หลังจากที่มันวิ่งลงมาแบบค่อนข้างรุนแรงเนาะ แต่เอาจริงๆ pattern นี้มันคือ pattern หนึ่งของ harmonic นะ ที่ค่อนข้างอันตรายนะครับ มันจะเป็น pattern ที่วิ่งมาเป็นฟันจอบอย่างเงี้ย เด้งขึ้นตรงนี้เสร็จถ้ามันไม่ผ่านมันวิ่งลงต่อเลยนะ เออ อันนี้ยังแอบแอบอันตรายอยู่นิดนึงนะครับ แต่ว่าถ้าเบรกนะครับ ยืนเหนือ ศูนย์จุดแปด ได้นี้เราเตรียม FOMO ได้เลยนะครับ ต้องรอให้ยืนเหนือ ศูนย์จุดแปด เท่านั้นนะครับ เพราะถ้าเบรก ศูนย์จุดแปด ตรงนี้ไม่ได้มันวิ่งลงต่อข้างล่างนะครับ แต่ pattern กลับตัวถามว่ามาไหม อ่ามันก็ค่อยไต่ขึ้นมาแล้วก็ retest แนวต้านแล้วนะครับ แต่ไม่ผ่านครั้งที่ หนึ่ง ครั้งที่ สอง ตอนนี้กำลัง rebound ขึ้นมาทดสอบแนวต้านอีกครั้งหนึ่งนะครับ Sui ก็ดูเริ่มน่าสนใจขึ้นมา เพราะว่าถ้ามันเบรก ศูนย์จุดแปด ตรงนี้ได้เนี่ย มันคือสัญญาณที่ทำ higher high แล้วก็ยก low ขึ้นมาเรื่อยๆแล้วนะครับ โอเค ก็เบรก ศูนย์จุดแปด ไป ศูนย์จุดเก้า เบรก ศูนย์จุดเก้า ได้ น่าจะค่อยๆกลับตัวขึ้นนะครับ โอเค วันนี้หากใครชื่นชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งติดตามนะครับ เพื่อจะไม่พลาดในการวิเคราะห์วันรุ่งขึ้นนะครับ ยังไงวันนี้ก็ อดทนเทรดอีกสักสองครั้งในสัปดาห์นี้แล้วกันนะครับ สวัสดีครับ